สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านรองเท้ามือสองที่ใหญ่ที่สุด และมีร้านเดียวนะครับในอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับเนี่ยพามาชมสินค้าเขาเพิ่งลงใหม่ ๆเลยนะครับ ขายคู่เท่าไหร่ครับเนี่ยรองเท้าสปอร์ตครับ
250
250เท่านั้นเองนะครับนี่มาดูครับแบรนด์เนมล้วนเลยนะครับ ดูครับโอ้โหตรงนี้ร้านก็อยู่ที่บริเวณเลียบทางรถไฟศีขรภูมินะครับนี่มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยนะฮะนี่โอ้โหกว้างขวางมากเลยนะครับ มีสินค้าโอ้มีของเด็กก็มีนะครับ ของเด็กก็มีของรองเท้าคัชชูผู้หญิงครับมีนะครับ นี่ผ้าใบสปอร์ตเดี๋ยวมาดูกันว่าโอ้งานประมาณไหนใช้ได้เลยนะครับนี่กับราคาขนาดนี้นะฮะนี่ครับโอ้อันนี้โอ้พื้นยังไปได้อยู่นะครับ แบบปั๊มนะครับตัวนี้ลำลองครับอาดิดาสโอ้โหพื้นข้างหลังยังดีๆเลยครับ ดูครับนี่งานผ้านะครับ อันนี้ใส่ถุงไว้น่าจะประมาณว่ากลัวเปื้อนหรือเปล่าครับเนี่ยอาดิดาสเนี่ยนี่ Stan Smith นะครับ นี่โอ้โหพื้นสุดยอดเลยครับโอ้พูม่าครับเนี่ยแบบแป๊บแบบนี้นะครับไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ งานหนังซะด้วยนะครับสภาพใช้ได้เลยใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน โอ้พวก Converse นะฮะอันนี้ Converse อะไรครับเนี่ยเบาหวิวเลยนะครับเนี่ยใสๆเลยวิววิวเลยโอ้โหสวยเลยสวยเลย Converse หุ้มข้อโอ้ Adidas Boost นี่ครับโอ้ส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าสปอร์ตนะครับ รองเท้าใส่วิ่งนะฮะนี่ใส่ทำงานก็เป็นพวกคัชชูแบบนี้นะครับคัชชูแบบนี้ก็100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้สตั๊ดโอ้โหสตั๊ดก็สึกไปหน่อยนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นไปตามเกรดราคามันนะครับนี่สภาพดีๆก็คงน่าจะแพงหน่อยนะครับโอ้อันนี้เย็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ เย็บให้เรียบร้อยเลยเนี่ยฮะกีก้าหรือเปล่าไม่ใช่ ดูกันหน้า <laughs> โอเคโอ้โหโอ้ดู Converse หน่อยนะครับ Converse Vans ครับแวนหนอนใหญ่โอ้เรียกว่ามีรองเท้าหลากหลายเลยนะครับ ก็สนใจมาได้นะครับเลียบทางรถไฟศีขรภูมิครับจังหวัดสุรินทร์อันนี้น่าจะเป็นกองโละนะครับ ฝั่งนี้เป็นร้านผลไม้นะครับ แต่เป็นเจ้าเดียวกันกับร้านรองเท้านะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับ